สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วจ้าวันนี้เรามากินข้าวเย็นด้วยกันนะจ๊ะวันนี้เราจะกิน
ยำขนมจีน
ยำขนมจีนค่ะยำขนมจีนดูค่ะ ดูค่ะอุ้ยมองเห็นไหมคะ นี่ค่ะเอานี้ออกก่อน นี่ ปลาทูเน้นๆจ้าปลาทูนี่ พริกชี้ฟ้าแดง พริกป่น ไปทำกันเลย ยำกันเลยจ้ะ อย่าได้รอช้า มากินข้าวด้วยกันนะคะอาหารเย็นค่ะบีบมะนาวไปค่ะ น้องก็ตำอ่ะนี่เสื้อของน้องก็ตำ น้องก็ตำทำเอง
ยังไง
บีบมะนาวลงไปบีบมะนาวลงไป
บีบให้หน่อยได้ไหม
เดี๋ยวเราเอาขยะนิดนึง นี่ยกใส่ขยะก่อนนะคะ นี่บีบมะนาวลงไปในถ้วย
บีบละลาย
ของแม่ก็ขอ2 ชิ้น บีบมะนาวลงไป บีบมะนาวลงไปของน้องก็ตามขยับมาค่ะ
ขยับ
ขยับมาค่ะขยับมา ขยับมา แม่ขอเช็ดมือ ต่อไปนะคะ พริกป่นจ้า พริกป่นแม่กินเผ็ด
ไม่ต้องใส่เยอะ
แม่กินเผ็ดนะคะนี่นะพริกป่นใส่ลงไปจ้า
ขอใส่
พริกป่น พริกป่นแล้วก็ ขาดไม่ได้จ้ะ
ปลาร้า
น้ำปลาร้าวันนี้เราใช้น้ำปลาร้าของ แซ่บไหมนะคะคุณแม่ใส่ไปเลยจ้า2 ช้อน
ใส่ให้หน่อยละกัน
1 2ว้าวเก็บไปเนี่ยของน้องอะตอมค่ะ
ขอ 1 ช้อน
1 ช้อน พอแล้ว เดี๋ยวเราลองชิมกันก่อน
แล้ว
คุณแม่ขอ
ไม่ใช่ ทำ
น้ำตาลนิดนึงเพราะว่า มันอาจจะเค็มไปเนาะ เค็มจัดนิดนึง วันนี้เราก็มีผักด้วยนะคะมีผักลวกมีหอมลวกมี
มีอันนี้
หอมแดงหอมแขกค่ะหอมแขก
มีอันนี้ด้วย
แล้วก็หอมลวกแล้วก็ผักกาดขาววันนี้ผักกาดขาวลวกป้า เราคลุกเคล้าให้เข้ากันคลุกเคล้าให้เข้ากันอย่างนี้นะคะเพื่อนๆนี่นะ
คลุกเสร็จแล้ว
อย่างนี้นะคลุกเคล้าให้เข้ากันอย่างนี้นะคะ
นี่อย่างนี้
แล้วก็ คลุกเคล้าให้เข้ากันเสร็จแล้วก็
อะไรจิ
ค่ะนางเอกของเรานะคะ ขนมจีน
ใส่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 
ใส่กันเลย โอ้ยแกะยากแกะยังไงเนี่ย ขนมจีนอันนี้เป็นของ โอ้ยล่วง ล่วงขนมจีนน้องก็ตอมเยอะไหมลูก
เอาพอประมาณ
พอประมาณอ่ะขยับมาขยับมา มานี่ผักเพื่อนๆมองไม่เห็นแล้วนี่ผักของเรานะอ่ะ นี่ของน้องอะตอมใช้อ่ะแค่นี้พอไหมลูก พอเนาะต่อไปของแม่ของแม่ ว้าว ขนมจีน ว้าว นะคะ ที่ขาดไม่ได้นะคะ นี่ค่ะ ขยับ
ขยับมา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 ปลาทูค่ะ ปลาทูจ้า ปลาทูเน้นๆจ้า อ่ะน้องก็ตำปลาทู พอแล้ว พอยังปลาทู นี่จ้าใส่ปลาทูเน้นๆลงไปนะจ้า ไม่เอาเหรอลูกไม่ชอบน้องก็ต้องไม่ชอบกินไม่ชอบเนื้อสัตว์เลยนะคะ ไม่ชอบเนื้อสัตว์เลยถ้าทานเนื้อสัตว์ได้ก็คือเป็นเนื้อสัตว์ที่แบบไม่ติดรสชาติไม่คือไม่มีความนุ่มเลยอะค่ะ คือเป็นเนื้อสัตว์ที่แห้งไปเลยคือรับรสไม่ได้ว่าอันนั้นคือเนื้อสัตว์อันนั้นน้องตอมจะทานได้อันนี้คุณแม่ขอแล้วกันเนาะแล้วก็หอมแดงจ้าหอมแดงนี่ค่ะหอมแขกไม่ใช่หอมแขกนะคะคุณแม่หั่นเป็นลูกเต๋านี่นะ ใส่ไหมไม่ใส่นะคะ น้องตอมลองชิมนะคะ อันนี้เรา คลุกเคล้ากันคลุกเคล้ากับคุณแม่ขออนุญาตคลุกเคล้าคลุกเคล้านิดนึงนะคลุกเคล้าคลุกเคล้าให้เข้ากัน ว้าว ว้าว ขอเอาก้างมีก้างมีก้าง มีก้าง ว้าวอร่อยไหมคะอร่อยมากใช่ไหมได้ดีนะ อันนี้คุณแม่เผ็ดไปนะเนี่ย ว้าว คุณแม่ขอด้วยนะคะ เดี๋ยวขอคุณแม่ขอลองชิมก่อนนะ ขอลองชิมก่อนนะ
พอดีหรือยัง แซ่บมาก ว้าว แซ่บมากขอใส่หอมแดงให้หมดเลยนะคะหอมแดงกับปลาทูใส่ให้หมดไปเลย มะนาว2 ชิ้นพอดีเป๊ะแล้วค่ะเปรี้ยวพอดีเลย คุณแม่ขอเอาหัวปลาทูออกตรงนี้ ขอบคุณค่ะน้องอะตอมมะนาวมาให้แล้วค่ะ มาค่ะ
ต่อไปเราจะมาเริ่ม ทานกันเลยนะคะคุณแม่ขออนุญาตเทใส่จานนะเพื่อนๆจะได้มองเห็นชัดๆนะคะ นี่นะ จานมันเอียงอย่างนี้นะคะ ตอนนี้เราก็พยายามหาพื้นที่ พื้นที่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 ได้ไหมได้ไหมได้ไหมอะไรก็ได้ เทใส่จานเทจาน
ว้าว ว้าว นะคะ ว้าว มาจ้าแซ่บๆด้วยกันจ้า อาหารเย็นง่ายๆวันนี้เราก็มี ยำขนมจีนใส่ปลาทู ไป เอาพริกออกก่อนเอามะนาวออกก่อนเปรี้ยวเกิน นี่นะ มาจ้าใครยังไม่ทานข้าวเย็นนะคะมาทานด้วยกันนะวันนี้คุณแม่กับน้องอะตอมก็มาทานข้าวเป็นเพื่อนกันทุกคนนะคะ วันนี้เรากินอะไรเอ่ยยำขนมจีนใช่ไหมคะน้องอะตอม
ค่ะ
น้องอะตอมใส่พริกอยู่ไหมลูก พอแล้วใช่ไหม
หมดแล้ว
แม่ขอโรยพริกอันนี้ตกแต่งสวยงามนิดนึง แต่คุณแม่ไม่ทานนะมันจะเผ็ดเกินแต่โรยให้สวยงามเฉยๆอันนี้ค่ะ
กินกันเลย
กินคู่กับ ผักวันนี้นะคะมี ผัก กาดขาวลวกมีหอมต้นหอมลวกนะคะแล้วก็มี
มีหอมใหญ่
หอม
แดง
แขกอย่างนี้นะคะหอมแขกอย่างนี้นะไปกันเลยจ้าทานข้าวด้วยกันจ้า
แขก
แซ่บๆจ้า
กินกินกิน
กินค่ะกินเลย ไม่ใช้มือนะแสบ <laughs> พริกเผ็ดได้แหละ เดี๋ยวขอคำแรกก่อนนะ ขอคำแรกเนี่ย อ้าว ขอหอมแดง หอมแดงหอมแขกหนึ่งสองสามไป อืม อืม อืมค่ะ อืม อืมแซ่บมากตำ ฝีมือตัวเอง
อร่อย
อืม แซ่บมากเลยอ่ะ แอบเห็นก้างอืม อืมแซ่บมาก อืม อืม แซ่บแซ่บ อืมไม่ถามว่าดู เคยเจอกระดูกปลาทูก้างปลาทูอืม กินข้าวด้วยกันจ้าใครยังไม่ทานข้าวมาทานด้วยกันนะจ๊ะ ยำปลาทูแซ่บๆจ้ะ อืม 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 อืม
อร่อย
อืม
เนื้อปลาทู
เออ อืม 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 อืม
อร่อย
อืม อืม น้ำอร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
อืม อืม อะไร
น้ำ
อืม อืม แม่ใส่พริกน่าจะไม่กิน พริกหั่นๆอย่างเงี้ยค่ะ เผ็ดเกินไม่ไหว อืม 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 อืม
กินไปกินมาเผ็ดเฉยเลย
อืม อืม เนาะปลาทูเน้นจ้าเนาะ อืม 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 หอมแดง อืม เมนูนี้ก็บ้านเราก็ทานไม่ค่อยบ่อยค่ะ ค่อนข้างจะรสจัด นานๆทานที แต่วันนี้คุณแม่ อยากกิน ขอหน่อยแล้วกัน สมอยากค่ะ แซ่บมาก อืม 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 ต้นหอมลวกค่ะ เพราะผัก อยู่ในตู้เย็น ตั้งแต่ 2-3 วันที่แล้วค่ะ คุณแม่ก็เลยไม่กล้า <laughs> ไม่กล้าทานสดค่ะ เนาะ ก็เลย ลวกดีกว่า สบายใจ นะคะ ลวกแบบ ผ่านน้ำร้อนนิดนึง
น้องก็จะกินเวลาขนมเลยค่ะ เลือกจะกินหมดแล้ว
นี่เหรอ
และ
เนี่ยเป็นผลไม้นะคะ ผลไม้ น้องตอมทานอิ่มแล้วค่ะ เดี๋ยวจะให้น้องตอมทานผลไม้ วันนี้ผลไม้ของเราก็จะมี องุ่น
แอปเปิ้ล
แอปเปิ้ลค่ะ แล้วก็
กล้วยค่ะ
กล้วย อันนี้กล้วยเล็บมือนางนะคะ กล้วยเล็บมือนางจากสวนบ้านหลังบ้านเราเลยค่ะ ลูกอาจจะใหญ่นิดนึงเพราะว่าเขาสมบูรณ์ ที่เห็นเป็นรอยดำๆน้ำตาลนั่นก็คือเป็นรอยแบบ นกเข้ามา เกาะแล้วก็มา เล็บเขาข่วนนะคะเล็บข่วนก็เลยจะเป็นสีดำๆนิดนึงแต่รสชาติอร่อยหวานอร่อยนี่คือผลไม้หลังบ้านเราเลย น้องอะตอมทานผลไม้นะคะ เดี๋ยวคุณแม่
ต้องชอบกินกล้วย
คุณแม่ทำ ยำขนมจีนต่ออีกนิดนึง แซ่บมาก
กล้วยเนื้อแน่นมากเลย นี่ค่ะ
อืม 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 อืม
อร่อยมากเลย
อืม อร่อยค่ะ หลายท่านคงสงสัยนะว่าได้ยินเสียงรถผ่าน บ้านคุณแม่ติดถนนเลยนะคะ ถนนเส้นหลัก ก็เลยเสียงรถจะเยอะหน่อยไม่ทานผลไม้แล้วเหรอลูก กินผลไม้ก่อนไหม ติดของว่าติดขนมค่ะเด็กน้อย ค่ะไปต่อกันค่ะ อืม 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 อร่อย หอมแดง นี่แหละ อืม เต็มปากเต็มคำ
สตรอเบอรี่
เครื่องปรุงในนี้ไม่มีอะไรเยอะเลยนะคะ มี <coughs> มะนาวจากสวนหลังบ้าน พริกป่น น้ำปลาร้าแซ่บไหมนะคะ แล้วก็ อะไรเนี่ย ปลาทู คลุกเคล้าเข้ากัน แค่นี้เองค่ะทำง่ายมาก
อร่อยมาก
คือรสชาติตามใจชอบเลย อันนี้ไม่ได้ปรุง ไม่ได้ใส่ผงชูรสนะคะ เพราะว่าน้ำปลาร้าก็จะมีผงชูรสมาแล้วนะ คิดว่า น่าจะมีส่วนผสมของผงชูรสมาแล้วก็คืออร่อยเลยค่ะ ไม่ต้องปรุงอะไรเลยคือเนี่ยค่ะ ปลาร้าแซ่บไหม กินกับยำขนมจีน อร่อยมาก ไม่ต้องใส่น้ำปลาเลยนะ พอดีเลย
นี่ค่ะนางมันจะมีปากด้วย ปาก
เย็นนี่ลูกปาก
เดี๋ยวมาแป๊บนึงนะคะ
หอมแดง หอมแดง ไปค่ะ
นี่นะครับ ปากเอเลี่ยน
ค่ะ เดี๋ยว หอมแดงกับ ปลาทูนิดหน่อย
หัวปลาทู
ของปลาทู เมื่อกี้แกะไปแล้วนะคะ แกะเนื้อไปแล้วเนาะ อยากกินตรงปากตรงคางเขาเนี่ย หลุด อยากกินตรงคางเขาเนี่ยแต่แม่ยังทอดไม่ค่อยกรอบเท่าไหร่ลองชิมดู กรอบเลยได้ แก้เผ็ด อืม ครับ หอมแดงกับปลาทูเน้นๆจ้าไปจ้า รถผ่านหน้าบ้านก็มอง ตามปลาทู อืมอร่อย อืม ไม่หมดค่ะ ไม่หมด คุณแม่อิ่มแล้ว นี่คือเหลือนิดหน่อย ปลาผลไม้ ผลไม้
มีกล้วย มีแอปเปิ้ลนะคะ แล้วก็องุ่น
ค่ะ
บางลูกตึงบางลูกไม่ตึงค่ะ
อันนี้เสร็จแล้วนะ อันนี้ผักตรงสรุปว่าแม่ไม่ได้กินผักกาดขาวเลย เพราะผักกินหอมแดงกับต้นหอมลวกอร่อย แล้วก็ไม่ได้กินผักอันนี้เลยเอาไว้คราวหน้า ไว้ทำเมนูอื่น ต่อไปกินผลไม้กัน กินข้าวแล้วต้องกินหวานจ้า มา
มันยังไม่มีขนมหวานนะคะกินแต่ผลไม
กินผลไม้กันค่ะ อันนี้ของคาวแล้วก็หมดของคาวกินอิ่มแล้วเนาะกินผลไม้กันจ้า
้
มา กินอะไรก่อนดี เนี่ยคุณแม่ชอบแอปเปิลลูกเล็กๆอะค่ะ
แอปเปิ้ลหรือพุทรา
เนี่ยบ้านเราก็จะมีตลาดอยู่ติดบ้านเลยนะคะก็จะมีผลไม้เยอะหน่อยแต่วันนี้อยากกินแอปเปิลลูกเล็กๆมันเปรี้ยวแล้วก็รสชาติจะเปรี้ยวๆหวานหน่อยดิ
อร่อย
นะ กินอะไรก่อนดีกินองุ่นก่อนแล้วกัน องุ่นเนาะ ผลไม้แม่ก็ไม่ทานเยอะค่ะว่าเมื่อกี้กิน ยำขนมจีนไปเยอะแล้ว เยอะมาก องุ่นก็รสชาติไม่ ยังไม่หวาน ไม่หวานจัดเพราะว่า หลวงหลวงหลวง ออกเปรี้ยวๆนิดนึง
อร่อย
ค่ะ วันนี้เราก็ทานข้าวเย็นอิ่มกันแล้วนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้ทานข้าวเย็นนะคะมิ้นมาบอกกันหน่อยนะวันนี้ทานข้าวกับอะไรกันนะคะ ส่วนคุณแม่กับน้องอะตอมนะคะ วันนี้เราก็ทานขนมจีนยำขนมจีนใส่ปลาทูค่ะ อิ่มแล้วนะคะ วันหน้าเราจะมา ทานอะไรเดี๋ยวรอชมกันนะคะ ติดตามเป็นกำลังใจให้เราหน่อยนะคะ วันนี้นะคะ ดูของคุณแม่
เหลือนิดนึง
อันหนึ่งสองสาม จ้าทานไปก่อนอันหนึ่งสองสาม หมดแล้วจ้า หมดแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ เรามาดูกันนะว่า ตอนเย็นพรุ่งนี้เราจะทานอะไรกันดีนะคะ
อะไร
ติดตามเป็นกำลังใจให้คุณแม่ให้พี่ออโต้น้องอะตอมนะคะ ครอบครัวของเราออโต้อะตอม Family นะคะสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนจ้า พร้อมกับนี่จานผลไม้กับ ยำปลาทูค่ะ แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ ก่อนที่จะปิดคลิปขอหนึ่ง sub นะคะ สวัสดีค่ะลาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย